มาเฮ็ดแนวกินแลงจ้ะพี่น้อง แกงส้มแกงส้มบุ้ยพุ่นน่ะพดดวงดวงจ้ะพี่น้องเอ้ยแกงส้มปลานิลอืมปลานิลตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้า นี่ปลานิลตัวใหญ่ๆใส่หัวใส่เท้า ใส่กระเจี๊ยบ แกงส้มแกงส้มจ้าพี่น้องโอ้ยพดดวงดวงเบิ่งซิมมันก่อนจ้ะคือสิสุกแล้วล่ะซิมมันก่อนพอดีบ่น้ำมันส้มพอดี แต่ว่าจางจักหน่อยเอาน้ำปลาร้ามาลงก่อนจ้ะน้ำปลาร้าลงอีกก่อนแซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บถ้าเฮ็ดกินเองน่ะมันแซ่บอยู่จ้ะถ้าไปซื้อมาน่ะมันจังบ่แซ่บสิพอเอาละเนาะกระเจี๊ยบสุกแล้วล่ะผักก็มีสองอย่างเท่านั้นจ้ะหัวไชเท้ากับมะกระเจี๊ยบพอดีจ้ะพอดีคุณน่ะปลาตอนบักไงจ้ะปลานิลขาวอ่อนส่วนอยู่พ่อใหญ่ไปหามาว่านนี่ล่ะปลาก็ได้ได้ปลาหลายตัวอยู่จ้ะทอดกินกับปลานั่นมาแกงส้มกับปลานี่แซ่บจ้าแซ่บพอดีแล้วสุกแล้วจ้าผู้ใดบ่มีกับข้าวแลงมาเด้อมากินน้ำแม่ยายเตียงเด้อแกงส้มปลานิลตัวใหญ่ๆแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยพุ่นพดดวงดวงแซ่บหลายแซ่บหลายแกงส้มปลานิลตัวใหญ่ๆโอ้ยคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆสวัสดีจ้า